สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นรายการสรุปข่าวเป็นข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือในระดับโลกนะครับข่าววันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นร้อนแรงที่ทุกคนทุกท่านน่าจะได้เห็นกันอยู่แล้วนั่นก็คือสารรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้แพทองทานชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีจนกว่าสารรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยบางคนก็อาจจะสงสัยว่า นายกไปทําอะไรถึงได้โดนสารรัฐธรรมนูญสั่งจุดปฏิบัติหน้าที่คลิปนี้มีคําตอบครับถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยครับแพทองทานชินวัตรนะครับประวัติโดยย่อ,อกเกิดเมื่อวันที่21สิงหาคม1986เป็นบุตรของทักษิณชินวัตรกับคุณหญิงพจนมานาป้อมเพชร ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 3, คนที่31แห่งราชาอาณาจักรไทยเมื่อวันที่16สิงหาคม2024หลังจากเศษถาทวีสินถูกสารรัฐธรรมนูญสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 3, ไปก่อนหน้านั้นซึ่งก็นับว่าเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่2ของประเทศไทยและเป็นคนที่3ามที่ใช้นามสกุลชินวัตร จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนะครับเกิดจากการที่แพทย์ทองทานชินวัตรได้โทรศัพท์คุยกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาอาดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นพ่อของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของราชอาณาจักรกัมพูชาโดยทีมคุยกันวันที่15มิถุนายนแล้วสมเด็จฮุนเซนก็นำคลิปนี้ออกมาแฉเมื่อวันที่18มิถุนายนทำให้คนในชาติไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะว่า ในคลิปมีคำพูดไม่เหมาะสมหลายอย่างเป็นการเขาบอกว่านายกขาดวุฒิภาวะแล,ะล้วก็บอกว่าพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคสที่เคยพูดว่ากัมพูชานะนะครับถ้าเราไปหาคลิปฟังดูนะว่าว่าแม่ทัพภาคสองว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อชาติคนก็ไม่พอใจกันสิครับพอไม่พอใจแล้ว ถูกสัง่งหยุดปฏิบัติหน้าที่พลเอกสวัสดิทัศนานะครับประธานกรรมธิการทหารและความมั่นคงวุฒิสภายื่นคำร้องผ่านในมงคลสุรสักต์ประธานวุฒิสภาเมื่อวันที่19มิถุนายนโดย,โดย,โดยหลังจากนั้นก็ได้มีการยื่นคำร้องต่อสารรัฐรมนูญในวันรุ่งขึ้นทันทีโดยมีการรวมตัวกันของสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมด36คนนะครับ คณะวุฒิสภาหเห็นว่าคลิปเสียงังกาวเป็นหลักฐานแสดงถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้นําแม้แพทย์ตรงทานจะอ้างว่าเป็นการคุยส่วนตัวและที่ทําไปเป็นการรักษาผลประโยชน์ของชาติแต่สมาชิกวุฒิสภาผู้เสนอชื่อเข้าคําร้องเห็นว่าผู้ถูกร้องแสดงออกถึงความนิ่งเฉยและไม่ปฏิบัติหน้าที่โต้ตอบหรือกําหนดมาตรการรวมถึงการตีราตจาระหว่างประเทศด้วยตนเองให้เป็นที่ประจักษ์ตามหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่บุคคลผู้อยู่ในสภาวะวิสัยและพฤติการแห่งความเป็นนายกพึงกระทําเพราะเหตุแห่งความสัมพันธ์ส่วนตัวในลักษณะเป็นฝั่งเดียวกันกับกัมพูชาพร้อมที่จะทําตามหรือจัดการตามที่ฝ่ายกัมพูชาต้องการมาโดยตลอดส่วนแม่ทัพภาคที่สองผู้ถูกร้องเห็นว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามหลังจากนั้นสารรัฐธรรมนูญก็ได้มีคําสั่งเมื่อวันที่1กรกฎาคม2025ให้แพทองทานชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีชั่วคราว เพื่อรอคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการโดยมีมติรับคำร้อง9ต่อ0และมีมติ7ต่อ2ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวครับอันนี้คือหน้าตาของรักษาราชาการแทนนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะครับก็คือนายสุริยะถึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งก็เป็นคุณอาของธนาธรคุณอาของคุณธนาทรจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีคนที่2ขึ้นรักษาร,ราชาการแทนนายกรัฐมนตรีเพราะภูมิธรรมวชิชัยชัยพ้นจากตําแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตร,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 รีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วได้รับแต่งตั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งขณะนี้กําลังรอถวายสัตว์อยู่ก็คือจะถวายสัตว์พรุ่งนี้นะครับ3กรกฎาคม อันนี้คือหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาคดีนะครับอันนี้รัฐธรรมนูญปี2017ก็คือฉบับล่าสุดทีม่มประเทศไทยใช้อยู่นะครับมาตรา170ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่อ1ตาย2ลาออก3สภาผู้แทนราษฎรมีมติไม่ไว้วางใจ4ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา160 ถ้ากระทําการอันเป็นการต้องห้ามตามมาตรา1 8ึงหรือมาตรา187 6มีพระบรมราชโองการให้พลจากความเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา171นอกจากเหตุที่ทําให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามวรรคหนึ่งแล้วความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเมื่อครบกําหนดเวลาตามมาตรา1 5 8วรรคสี่ด้วยให้นําความในมาตรา82มาใช้บังคับแก่การสิ้นสุดของความเป็นรัฐมนตรีตามวงเล็บ2วงเล็บ4หรือวงเล็บ5หรือวรรคสองโดยอนุโลม เพื่อประโยชน์แห่งการนี้ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีอำนาจส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ด้วยซึ่งข้อความที่เป็นประเด็นนะครับก็คือวงเล็บ4ี่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา160มาตรา160กนะครับเป็นการกำหนดคุณสมบัติของรัฐมนตรี โดยรัฐมนตรีต้อง 1. มีสัญชาติไทยโดยการเกิด2มีอายุไม่ต่ำกว่า35ปีสาสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า 4. มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ 5. ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจรยิยธรรมอย่างร้ายแรง6ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา9ก 7. เไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุด หรือมีการรอการลงโทษเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทําโดยประมาทความผิดละหูโทษหรือความผิดฐานมิ่มประมาท 8. ไม่เไม่เป็นผู้เคยพ้นจากตําแหน่งเพราะเหตุกระทําการอันเป็นการต้องห้ามตามมาตรา186หรือมาตรา187มาแล้วยังไม่ถึง2ปีนับถึงวันแต่งตั้งซึ่งประเด็นทีมเป็นที่เป็นปัญหานะครับก็คือข้อ4มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และข้อห้าไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงก็จากกรณีคลิปเสียงที่คุยกับสมเด็จฮุนเซนนั่นแหละครับทีมได้เคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็อันนี้มาตรา82นะครับเป็นวิธีการส่งเรื่องเพื่อให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาตรา82สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่า1่ใน10ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภา มีสิทธิเข้าชื่อร้องต่อประธานแห่งสภาที่ตนเป็นปสมาชิกว่าสมาชิกภาพของสมาชิกคนใดคนหนึ่งแห่งสภานั้นสิ้นสุดลงตามมาตรา101วงเล็บ3วงเล็บ5วงเล็บ6วงเล็บ7วงเล็บ8วงเล็บ9วงเล็บ10หรือวงเล็บ12หรือมาตรา111วงเล็บ3วงเล็บ4วงเล็บ5หรือวงเล็บ7แล้วแต่กรณีและให้ประธานแห่งสภาที่ได้รับคำร้องส่งคำร้องนั้นไปยังสารรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกผู้นั้นสิ้นสุดลงหรือไม่ เมื่อได้รับเรื่องไว้พิจารณาหากปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าสมาชิกผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้องให้สารรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้สมาชิกผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าสารรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยและเมื่อสารรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแล้วให้สารรัฐธรรมนูญแจ้งคำวินิจฉัยนั้นไปยังประธานแห่งสภาที่ได้รับคำร้องตามวรรคหนึ่งในกรณีที่สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกผู้ถูกร้องสิ้นสุดลง ให้ผู้นั้นพ้นจากตําแหน่งนับแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่กระทบต่อกิจการที่ผู้นั้นได้กระทําไปก่อนพ้นจากตําแหน่งมิให้นับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาซึ่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามวรรคสองเป็นจานวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาในกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเห็นว่าสมาชิกภาพของสภาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาคนใดคนหนึ่งมีเหตุสิ้นสุดลงตามวรรคหนึ่ง ให้ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูนเพื่อวินิจฉัยตามวรรคหนึ่งได้ด้วยก็คือประกอบด้วย36สวนะครับในกรณีนี้ก็คือเกินหใน10แล้วก็นับว่าใช้ได้ที่จะรวมรายชื่อกันเพื่อเสนอต่อสารรัฐธรรมนูญ อันนี้คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศารรัฐธรรมนูญฉบับปี2018นะครับซึ่งที่เป็นประเด็นก็คือมาตรา7และมาตรา54มาตรา7ให้ศาลมีหน้าที่และอำนาจพิจารณาวินิจฉัยคดีดังต่อไปนี้ 1. คดีเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายหรือร่างกฎหมาย 2. คดีเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสมาชิกของสภาผู้แทนรัษฎรวุฒิสภา รัฐสภาคณะรัฐมนตรีหรือองค์กรอิสระ3คดีเกี่ยวกับการร้องขอให้เลิกกระทําเลิกการกระทําล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. คดีที่ประชาชนหรือชุมชนฟ้องหน่วยงานของรัฐเพื่อให้ได้รับประโยชน์ตามรัฐธรรมนูญหมวดห้าหน้าที่ของรัฐ5้าคดีเกี่ยวกับการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภา 6. คดีเกี่ยวกับการเสนอร่างพระราชบัญญัติที่มีหลักการอย่างเดียวกับ อย่างเดียวกันหรือคล้ายกันกับข้อกับหลักการของร่างธารราชบัญญัติที่ต้องยับยั้งไว้7คดีเกี่ยวกับการเสนอการแปรยติหรือการกระทําด้วยประการใดๆที่มีผลให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาหรือกรรมการมีส่วนไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายได้ 8. คดีเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรร่างข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาและร่างข้อบังคับการประชุมรัฐสภา 9คดีเกี่ยวกับการสิ้นสุดลงของความเป็นรัฐมนตรี 10. คดีเกี่ยวกับหนังสือสัญญาที่ต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา 11. คดีที่ผู้ถูกละเมือสิบหรือเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ร้องขอว่าการกระทํานั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ12คดีเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่ม,เต,มเติม 13. คดีอื่นที่รัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่นกาหนดให้อยู่ในเขตอานาจของศาล ซึ่งข้อที่เป็นประเด็นก็คือวงเล็บ9นะครับคดีเกี่ยวกับการสิ้นสุดลงของความเป็นรัฐมนตรีก็ต้องมาดูว่าสารรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยให้แพทองทานชินวัตรสิ้นสุดความเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นะครับมาตรา54เมื่อศาสตรมีคําสั่งรับคําร้องที่มีคู่กรณีไว้พิจารณาวินิจฉัยให้ส่งสําเนาคําร้องแก่ผู้ถูกร้องหรือมีคําสั่งแจ้งให้ผู้ถูกร้องมารับสําเนาคําร้องภายในระยะเวลาที่ศาลกาหนด เมื่อผู้ถูกรองได้รับสำเนาคำร้องให้ยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาภายใน15วันนับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องหรือภายในระยะเวลาที่ศาลกำหนดและให้นำความในมาตรา42มาใช้บังคับด,ด้วยโดยอนุโลมกรณีผู้ถูกร้องไม่ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายในระยะเวลาตามวรรคสองหรือไม่มารับสำเนาคำร้องภายในกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่งให้ถือว่าผู้ถูกร้องไม่ติดใจที่จะยื่นคำชี้แจงแค่แก้ข้อกล่าวหาและให้ศาลดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปก็คือ ผู้ถูกร้องในที่นี้ก็คือแพทองทานชินวัตรนะครับต้องไปรับสำเนาคําร้องที่ศาลแล้วก็มาเขียนคําแก้ภายใน15วันซึ่งนายกก็ได้บอกแล้วนะครับว่าเขาจะเขียนคําแก้ส่งสารรัฐธรรมนูญไปแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือแพทองทานชินวัตรจะยังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมที่จะโปรดเจ้าในวันที่3ได้ไหมก็ คำตอบนะครับโดยจูสัก์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่เกี่ยวยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เพราะว่าไปเทียบเคียงกับตอนสมัยพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับที่ถูกสั่งปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แต่ว่าก็มีคนแย้งอยู่นะครับว่าสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นเรื่องวาระการดํารงตําแหน่งนายกครบ8ปปีซึ่งมันเป็นคุณสมบัติเฉพาะของ ความเป็นนายกแต่ว่าการณีของแพท,ทองทานเป็นเรื่องจริยธรรมที่บังคับใช้กับคอรมอทุกคนแต่ว่าคุณชูศักดิ์นะครับก็ตอบแค่ว่าไม่เกี่ยวซึ่งในเคสแบบนี้นะครับมันก็เคยเกิดขึ้นแล้วกับตั้งแต่สมัยยิ่งรัชทินวัตรที่สารรัฐธรรมนูญสั่งถอดถอนเพราะว่าเรื่องโยกย้ายถวิมเปรีศรีตอนพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่สั่งอยู่ปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าการณีนายกแปปีแล้วก็ เศรษฐาทวีสิมนะครับที่สารรัฐธรรมนูญสั่งถอดถอนจากกรณีแต่งตั้งพิชิตชื่นบานอันนี้คือเรื่องอำนาจหน้าที่ของรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะครับมาตรา41ในกรณีที่นายกรัฐมนตรีไม่อาจปฏิบัติราชการได้ ให้รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทนถ้ามีรองนายกรัฐมนตรีหลายคนให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทนถ้าไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทนซึ่งในที่นี้ก็คือคุณสุริยะนะครับคุณอาของธนาธรทิม <ots of the people> ได้ขึ้น ดำรงตำแหน่งรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเพราะว่ามีการเขียนเอาไว้ชัดเจนแล้วนะครับมาตรา48ให้ผู้รักษาราชการแทนตามความในพระราชบัญญัตินี้มีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับผู้ซึ่งตนแทนในกรณีที่ผู้ดารงตาแหน่งใดหรือผู้รักษาราชกา,ารแทนผู้ดารงตําแหน่งนั้นมอบหมายหรือมอบอานาจให้ผู้ดารงตําแหน่งอื่นปฏิบัติราชการแทนให้ผู้ปฏิบัติราชการแทนมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับผู้ซึ่งมอบหมายหรือมอบอำนาจ ในกรณีที่มีกฎหมายอื่นแต่งตั้งให้ผู้ดำรงตำแหน่งใดเป็นกรรมการหรือให้มีอำนาจหน้าที่อย่างใดให้ผู้รักษาราชการแทนหรือผู้ปฏิบัติราชการแทนมีอำนาจหน้าที่เป็นกรรมการหรือมีอำนาจหนา้าที่เช่นเดียวกับผู้ดำรงตำแหน่งนั้นในการรักษาราชการแทนหรือปฏิบัติราชการแทนด้วยแล้วแต่กรณีซึ่งในกรณีนี้ก็แสดงว่าคุณสุริยะนะครับมีอำนาจหน้าที่เทียบเท่านายกรัฐมนตรีเลย เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าสารรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยว่าอย่างไรถ้าแพรทองทานไม่โดนถอดถอนสารรัฐธรรมนูญจะชี้แจงว่าอย่างไรถ้าแพททองทานถูกถอดถอนจากตําแหน่งแล้วใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32นะครับเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตเรื่องนี้ให้เรื่อยๆเ,เลยนะครับเอาล่ะก็จบกันแล้วนะครับสําหรับการสรุปข่าวเรื่องแพททองทานวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยมันจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโออัปโหลดใหม่ๆนะครับใครมีข้อคิดเห็นประการใดผมพูดจุดไหนผิดไปหรือว่าอยากฟังเรื่องอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ลงมาพูดคุยกันได้ด้านล่างสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ